สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู วิวนะคะ ที่อยู่ หลังบ้านของเราเนาะ ตรงเนี้ยเป็นสวนของเรานะคะ มันจะมี เห็นไหมคะ มันจะมี รั้ว ที่เป็นต้นไม้ รั้วธรรมชาติ <laughs> ระดับตรงนั้นมันจะสูงกว่าตรงนี้นะคะ สูงกว่านะคะ ตรงนี้มันจะ เป็นที่ เป็นที่พวกวัวควายนะคะ ไม่ใช่ควายสิ วัวกับแกะ เขานำพวกวัวกับแกะไปเลี้ยงนะคะ เส้นทางนี้แหละ แต่ว่าถนนตรงเนี้ยมันเป็นของทางเข้าบ้านเขาที่ว่าเป็นบ้านจัด งานเลี้ยงเนาะ ปาร์ตี้ เราจะพาไปดู บรรยากาศนะคะ มีแต่ นก แถวนี้นกเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เหมือนบ้านนอกอะที่ ยิงนกตกปลากันเยอะ แล้วก็สูญพันธุ์ไปเรื่อยๆ แต่ที่นี่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ นี่เป็นทางเข้าบ้าน ของงานปาร์ตี้ อ๋อ ทำรั้วตรงนี้ไม่ให้วัวควายมันเดินผ่าน อิสติ เวลา เราเดินไปคนเดียวแล้วก็ไปทางนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นฮาเซลนัทนะคะ ไม่ใช่สิ ต้นวอลนัทค่ะ ที่ เขาเอาไป ผสมกับพวกเค้กอะค่ะ เวลาเขาทำเค้กกันนะคะ อ๋อ ทำรั้วตรงนี้แต่ก่อน แต่ก่อนวัวควายมันสามารถ วัวแกะมันสามารถเดินผ่านตรงนี้ลงมาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะคะ เราจะพาไปดู ไร่ นี่ค่ะ ตรงนี้น่าจะปลูก น่าจะปลูก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวสาลี เออ ข้าวสาลีค่ะ เห็นไร่เขียวๆตรงนั้นไหมคะ ปลูกข้าวสาลีเหมือนกัน แต่แปลงตรงนั้นทำเป็นร่อง ไม่แน่ใจว่า ปลูกมันฝรั่งหรือว่าอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เถียงนาน้อยเราอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่ นะคะ เขตรั้วนะคะ ตรงต้นไม้ค่ะ ที่เป็นแนวยาวเนี่ย สูงๆเนี่ย เขตรั้วของเรา อันนั้นก็ของเพื่อนบ้านนะคะ เห็นไหมคะ โบสถ์ค่ะ ที่เป็นสีขาวแล้ว ส้มๆ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แนวสันเขา ภาพไม่ชัด แนวสันเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แนวสันเขา เหมือนที่เราบอกนะคะ ว่าเมืองเราเนี่ย มันจะอยู่เป็นที่ราบลุ่มระหว่างแนวเขานะคะ ทีเนี้ย มันก็เลยอากาศมันเลยจะหนาวเย็น นานกว่าภาคอื่นที่เขาอยู่ในที่ราบเหมือนภาคใต้นะคะ ที่นี่อ่ะ เมืองหลวงอยู่ภาคใต้นะคะ บูคาเรสต์เนี่ยอยู่ภาคใต้ ของเราอยู่ภาคกลางนะคะ อยู่ตามแนวสันเทือกเขา เออ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ของโรมาเนียค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ลืม เวลาจะพูดก็ลืม โรมาเนียเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เยอะค่ะ นู่นเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ เห็นทุ่งสีดอกเหลืองๆไหมคะ นั่นคือดอกเรปเซ่นะคะ เรปซีดมั้ง เขาเอาเมล็ดมันนะคะ มันเป็นเหมือนผักกาดน่ะ ผักกาดที่มันต้นสูงๆอะค่ะ ใบมัน เหมือนผักกาดอ่า ที่มันเผ็ดๆบ้านเราอะค่ะ แล้วก็เอาเม็ดมันไปทำน้ำมันนะคะ ทำน้ำมันพืช หรือว่าน้ำมันพวก น่าจะใช้อุตสาหะในอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วยค่ะ เหมือนน้ำมันที่เหมือนน้ำมันปาล์มบ้านเราอะ ฮ่าเราเจอร่มละ ต้นนี้ เป็นต้นพลัมนะคะ ต้นพลัม เนี่ยค่ะ เป็นพลัมป่านะคะ เห็นเขียวๆแถวนั้นนะเขาปลูกนะคะ ปลูกข้าวสาลี ปลูกข้าวโพดแล้วแต่ปีเขาที่เนี่ยเขาจะปลูกสลับกันค่ะ ปีนี้ปลูกกันเนี่ย ปีหน้าต้องปลูกพืชหมุนเวียนตัวใหม่แล้ว ปีนี้ปลูกข้าวสาลี ปีหน้าต้องปลูกข้าวโพดหรือว่า หัวผักที่ใช้ให้ วัวแกะกินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมสูงนะคะ ต้น มุมข้างบนโน่นมันเป็นเนินนะคะ เป็นเนินขึ้นไปตรงที่ เราอยู่มันเป็นที่ราบลงมานะคะ ก็ จะสถานที่นั้นก็จะเป็นที่เลี้ยงแกะของชาวบ้านเนาะ เลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะ เป็นที่ ลาดลงมาเนาะ เราจะพาขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะคะ จะได้ดู วิวข้างบน เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แถวนี้ชาวบ้านก็ จะออกมาดูไร่สวนเป็นระยะนะคะ อยู่ที่ว่าตอนนั้นนะ พืช ที่เขาปลูกนะเริ่มขึ้นหรือยัง ตรงนี้เราพามาดูแผนมาให้ดูตรงต้นเชอรี่นะคะ ดอกเต็มเลย แสดงว่าปีนี้ผลมันจะต้องเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ต่างจังหวัดนะคะ เราอยู่แบบต่างจังหวัดเนาะ อยู่ในระดับ เมืองที่เราอยู่ในระดับอำเภอนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน เราจะซูมให้ดูนะคะ มีคนมาเลี้ยงแกะด้วยค่ะ แต่ว่าไม่รู้เจ้าของไปไหน อยู่มีแกะอยู่สี่ห้าตัวนะคะ เขาก็จะปล่อยเลี้ยงไปเลย แกะมันเดินช้านะคะ มันกินหญ้ามันก็จะวนไปวนมาเดินวนอยู่นั่นแหละ กล้องอาจจะส่ายนิดหน่อยนะคะ นู่นหลังคาแดงๆนั่นคือหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่ใช่หมู่บ้านที่เราอยู่นะ มันแยกกัน อันนี้เป็นการซูมกล้องเข้ามาให้มันเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไกลมากเลย จากที่เรายืนอยู่ เห็นทุ่งสีเหลืองๆไหมคะ นั่นคือดอกเรปซีดที่เขาใช้เมล็ดของมันไปทำน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันต่างๆอะค่ะ ปลูกขายเม็ดนะคะ ปลูกขายเม็ดเหมือนบ้านเราปลูก เอ่อ พวกปาล์มที่เอาไปทำน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราซูมให้ดู โอ้ เดินกล้องไวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ กล้องมันอาจจะส่ายหน่อยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหามุมกันค่ะ หามุมก่อนนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อย่างว่าล่ะค่ะ ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ตาม เอ่อ ชนบทก็จะอากาศดีค่ะ อากาศดีเงียบสงบนะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็ปลูกผักปลูกหญ้าเหมือนบ้านเรานะคะ ช่วงฤดูเริ่มใบไม้ผลิ เริ่มอุ่นขึ้นก็จะปลูกหัวหอม กระเทียม แครอท ผักกาด สลัด ผักชี ปลูกเหมือนบ้านเราหมดเลยค่ะ หมายถึงว่า เอ่อ พืชผักที่เขา เอ่อ ปลูกได้นะคะ เขาจะปลูกเหมือนชาวชนบทบ้านเราอะค่ะ นะคะ ก็ปลูกกินไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้องไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามันเจอแสงแล้วมันปรับมุมไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสันเขานะคะ ที่เราชี้ให้ดูเป็นสันเขา เทือกเขาทรานซิลเวเนียนะคะ มุมกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ ว่ามันเจอแบบปรับแสงนะคะ ดอกเหลืองๆ ทุ่งเหลืองๆนะใช่หมดเลยค่ะ ดอกที่เขาจะใช้เม็ดมันไปทำน้ำมันนะคะ ขายเม็ด ก็นี่คือแค่แบบข้างหลังสวนแล้วนะคะ ข้างหลังสวนเรา ไม่ได้ไปถ่ายไกลนะคะ ข้างหลังสวนเรา แล้วก็หมู่บ้านมันเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆ หมู่บ้านมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่า แปด ปี เก้า ปี จะสิบปี มันก็เริ่มขยายมากขึ้น เพราะว่าเมืองกับหมู่บ้านน่ะ มันไม่ไกลกันนะคะ เมือง เมืองกับหมู่บ้านที่เราอยู่มันห่างกันแค่สิบกว่ากิโลอะค่ะ ประมาณสิบสอง ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ทีเนี้ยคนที่อยู่ในเมืองก็เริ่มขยายออกมาข้างนอก ขยายใกล้เข้ามากับหมู่บ้านที่เราอยู่แล้ว แต่ก่อนก็ว่าห่างไกลจากในเมืองแบบ มันไม่มีรถสะดวกสบายเหมือนบ้านเรานะในการเดินทางนะคะ มันไม่ค่อยมีรถโดยสารเยอะแยะเหมือนบ้านเราอะค่ะ อันนี้เราซูมให้ดูนะคะ ซูมให้ดู ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านเริ่มขยายใหญ่มากขึ้น มีคนเริ่มซื้อที่ซื้อทางสร้างบ้านเยอะขึ้นนะคะ ตอนที่ดิฉันมาอยู่แรกๆก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ ดูในกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ที่กล้องเราไม่ดี นี่ให้ดูเนี่ยค่ะ ไอเนี่ยเป็นกุหลาบหินบ้านเราอะค่ะ กุหลาบหินเนาะ แล้วทีเนี้ยเม็ดมันเนี่ยเขาเอาไปทำยา หรือว่าเอาไปทำพวกวิตามินซีอะค่ะ หรือว่าจะเอาไปทำแยมนะคะ คน แต่นี้มันแห้งไปละ ตอนที่มันยังไม่แห้งค่ะ คนแก่น่ะ ชอบมาเก็บเอาไปทำแยมกันนะคะ แล้วก็เอาไปกวนๆ แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวอะไรประมาณนี้ค่ะ เคยถามเขาอะนะคะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนมะขามหวานบ้านเราน่ะนะคะ เขาก็ไปทำแยมกันแล้วเอาไปทาขนมปังนะคะ ก็เป็นดอกมันก็เป็นดอกกุหลาบเลยอะค่ะ เป็นกุหลาบหินเนาะ ดิฉันเคยเห็นที่เมืองไทยเขาเรียกกุหลาบหิน มาเจอที่นี่ก็เลยว่า อ๋อ นี่ไง แต่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เยอะมากเลยและดอกเนี่ย เวลาเกิดแล้วแบบมันไปตามรากนะคะ ต้นมันขึ้นน่ะ ตายยากมากเลยค่ะ เราต้องคอยตัดมัน เอากรรไกรตัดมัน <laughs> แต่ว่ามันขึ้นไปหมดเลยค่ะ ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยนะคะ เยอะ ก็เป็นพืชนะคะ เป็นพืชที่มีประโยชน์เนาะ เห็นคนแก่ชอบมาเก็บเวลาที่มันสุกๆอะค่ะ เต็มต้นอะ คนแก่จะมาเก็บไปทำแยม อันนี้เราหันกล้องมาให้ดูธรรมชาติอีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้ถ่ายยาวไปนิดนึงเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่งเขาคงเพิ่งจะเริ่มหว่านข้าว เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเห็นขึ้นเลยค่ะ ถ้าตรงแปลงเขียวๆนู่นเขาหว่านนานแล้ว แต่ว่าแปลงสองสามแปลงที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ที่มันยังเห็นดินอยู่เนี่ย คือเพิ่งหว่านนะคะ ยังไม่เริ่มขึ้นสักเท่าไหร่เนาะ เวลาเขาหว่านปุ๋ยนะคะ เขาใช้รถแทรกเตอร์ในการหว่านนะคะ เขาไม่ได้แบบใช้คนเหมือนบ้านเรานะ เพราะว่าเขาจ้างแป๊บเดียวเสร็จ อันนี้คือชาวบ้านทำนะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย บางทีหว่านปุ๋ยเนี่ยยังต้องใช้คนจ้างคนเดินหว่านเนาะ แต่พื้นที่พวกนี้เขาก็จะใช้รถแทรกเตอร์หว่านกัน เหมือนที่เราดูในสารคดีของฝรั่งอะค่ะ เนาะค่ะ ก็จะมีแต่จ้างค่ะ ถ้าเราไม่มีรถเป็นเจ้าของรถในการพรวนในการไถในการหว่าน เราก็ต้องจ้างหมดเลย เนี่ยค่ะ ลงทุนในการทำ ทำไร่ทำสวนแพง เหมือนแถวบ้านเลย แม่ก็บอกว่าเวลาเราจ้างก็แพงเหมือนกัน แถวต่างจังหวัดบ้านนอกเมืองไทยเนาะ ที่นี่เหมือนกันค่ะจ้าง เขาคิดเป็น เป็น เป็นงาน เป็นงานนะคะ ว่างานหนึ่งกี่ร้อยเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เหมือนกัน กี่เลกี่เลก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของบ้านนอกนะคะ บ้านนอกทั่วๆไปที่เราพามาให้ดู เพราะว่าเราก็อยู่แบบนี้เนาะค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ว่าใครอยู่ชอบอยู่ในเมือง หรือว่าตัวเองต้องอยู่ในเมือง เพราะว่าแฟนอยู่ในเมือง หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด บางคนอาจจะไม่ชอบอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็จะมีปัญหาในการใช้ชีวิตนิดนึง เพราะว่าอาจจะชอบอยู่ในเมือง ชอบเห็นแสงสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่คนเนาะ มันก็จะเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะคะ ถ้าอยู่กับธรรมชาติแล้วแต่ใครชอบแบบใด บางคนอาจจะชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติ บางคนอาจจะชอบมีเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไป ความมุ่งหมายนะคะ ในการใช้ชีวิตอาจจะแตกต่างกันไป แล้วแต่ เห็นหลายท่านเนาะอยากดูบริเวณที่เราอยู่ก็เลยถ่ายมาให้ดูปกติจะไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ถ่ายวิวสักเท่าไหร่ แต่ก็แบบจะพยายามนะคะ ถ้าไปดูที่นั่นที่นี่ที่มันสวยๆเนาะจะพยายามถ่ายมาให้ดูเพราะว่าบางคนก็อยากเห็นนะคะว่าเราอยู่ที่นี่แล้วเราอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ชาวบ้านที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านเราค่ะ คนต่างจังหวัดนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกันก็คือเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ปลูกผัก เลี้ยงหมู ประมาณนี้นะคะ ที่ที่เราเห็นที่ที่ที่เราเข้าไปเห็นเพื่อนบ้านเนาะเราเข้าไปดูเขาเขาจะทำแบบนี้ว่าอ๋อเหมือนบ้านเราเลยเนาะอะไรเงี้ยปลูกผักปลูกพริกอะค่ะพริกก็เป็นพริกหยวกที่มันไม่เผ็ดนะคะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวิต ดิฉันว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตแบบยังบ้านนอกกว่าต่างจังหวัดของเราหลายหมู่บ้านอยู่นะคะหลายหลายพื้นที่อยู่เพราะว่าบางที่เนี่ยก็ยังทิ้งลักษณะการใช้ชีวิตแบบนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละค่ะ ตรงที่เราถ่ายให้ดูมุมนู้นมันเป็นมันเป็นเนินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่สูงเนาะมันก็เลยรู้สึกเหมือนพื้นที่มันเสมอกันจริงๆไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นเอ่อที่เนินขึ้นไป เหมือนเป็นเนินเขาอะค่ะ เนินเขาเล็กๆนะคะ ตรงตรงที่เห็นเป็นหมู่บ้านนั้นเป็นที่ราบลุ่มค่ะ พื้นที่ราบลุ่มเล็กๆอะค่ะ แล้วก็มาสร้างหมู่บ้านใส่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่มันเป็นวิวมุมไกลๆนะคะ วิวมุมไกลๆมันเป็นพื้นที่ราบสลับกับเนินเขานะคะ สลับกับภูเขาสลับกับเนินเขา เวลาถนนเขานี่ก็ถนนเขาก็จะสร้างไปตามเขาอะค่ะ เวลาขับรถนี่ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่นะคะว่าจะขึ้นสูงจะลงต่ำขนาดไหน เพราะว่าทำถนนตัดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะของภูมิประเทศเขานะคะ แต่บ้านเราส่วนมากก็จะเป็นที่ราบเนาะ เวลาขับรถเราจะขับพื้นที่ราบซะเยอะไม่ค่อยขึ้นที่สูง ถ้าไม่ใช่แบบเหมือนภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่นี่ถนนเขาจะแบบขึ้นเขาลงที่ราบขึ้นเขาลงที่ราบตลอดเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเวลาการใช้ชีวิตท่องเที่ยวของฝรั่งที่นี่ก็จะเที่ยวตามธรรมชาติ เที่ยวตามเขาป่าเขาลำเนาไพร <laughs> ไปตาม บ่อน้ำพุต่างๆ หรือว่าตามสถานที่ ส่วนมากเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ เข้าไปเดินบน เข้าไปเดิน เข้าไปเดินในป่าสนอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าขึ้นเขาไปเดินเขากันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เชิงธรรมชาติซะเยอะนะคะ ตอนที่เรามาตอนแรกเราก็แบบโอ้เขาเที่ยวกันอย่างนี้เนาะฝรั่ง บ้านเราตอนที่เราอยู่เราก็จะเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะ แต่ว่า ด้วยความที่อยู่ในเมืองนานนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ อ๋อเขาเที่ยวกันแบบนี้ฝรั่ง เที่ยวกันไปปิกนิกอยู่ข้างแม่น้ำ ข้างลำธาร ไปเดินเขากัน ไปเดินป่ากัน อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ อันเนี้ยเล่าให้ฟังนะคะว่า เออ เขาใช้ชีวิตแบบนี้กัน เนาะ เวลาไปอยู่บ้านเราก็เลยตื่นตาตื่นใจมากเลย มีอะไรที่มันแบบเยอะอะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ความสะดวกสบาย บาร์ต่างๆ สถานที่ต่างๆ สถานที่ช้อปปิ้งอะไรเงี้ย แต่เมืองนอกมันจะไม่ ไม่เหมือนไทยอะค่ะ ไม่เหมือนเลย แตกต่างกันมากเลย ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับ เอ่อ ตลาดที่บ้านเราเป็นตลาดที่มันโอเพ่นนะคะ มันเปิดน่ะ คือเหมือนตลาดนัดแล้วเอามาขายได้ทุกวันศุกร์ หรือว่าวันที่เขาจัดงานเงี้ย หรือว่าขายของที่แบบนอกอาคาร นอกตึก นอกอะไรเงี้ย ขายได้อย่างเงี้ย แต่เมืองนอกไม่ค่อยมี เขาจะจัดเป็นโซนๆ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ขายละเกะละกะกัน ดิฉันว่าบ้านเรามันตื่นตาน่ะนะคะ บ้านเรามันตื่นตา ทำมาหากินง่ายกว่าเมืองนอก เมืองนอกแบบยาก ต้องมีการเก็บภาษีกันทุกเม็ดเลยนะคะ ประมาณนั้น เนาะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วว่าให้ดูธรรมชาติด้วย <laughs> อยากบอกว่าเราถ่ายคลิปไปแล้วเสียงมันหายนะคะ เราก็เลยต้องมาพูดใส่คลิปนะคะ ว่าเออเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ ก็เอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเราไปที่อื่นๆเนาะ เดี๋ยวเราเอาภาพที่อื่นๆมาให้ดูด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ